น้องเขาไปฟังอีหยังเขาอีหยังอยู่แต่
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
เจ้า
บรรยากาศยามค่ำ
สังกะสี
ตั้งบ่
วันหยุดพักผ่อน
ได้หยังมาที่นี่เกือบก็บ่ใส่
มื้ออื่นพ้อกันอยู่สนามกีฬาอำเภอวานรนิวาสครับ
ยังเบิ่งเบิ่ง
จังหวัดสกลนคร
บ่ผ่านออยอีก
ได้บ่ บ่สั่งเพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดแต่อันนี้ให้ก็ได้เป็นเสือเอาไว้ขายขายอันละห้าสิบบาท
ผ่านอย
โอ้
พอชิตา
กินข้าวก่อนล่ะ
แซลมอนฟิต
พอชิตาค่ะละเฮ็ดอันนี้สิซื้อบ่
ป้าที่ตากินได้ปะ
ใช่
คืออะไร
กำไรเหรียญ
กินได้
ก็ยังโอ้โห
ของที่ระทึก
นี่หมอง
ของขัง
เอาไปขายได้บ่
ไหน
เอาต้นทุนมันสิเท่าใดค่ะ
สิขายสิขายเสร็จแล้วจักบาท
มันไม่ยังทุเรียน
ไม่ได้ ไม่ได้
ประมาณสี่ร้อยโลครับ มื้ออื่น
เดี๋ยวดูให้
เดินทาง
บุฟเฟ่
เออ
แล้วก็ไปปิ่นอุ๋งอิ๋ง
ว่าต่อดอกแบ่งให้
จิ๊บสอบ
ออกประมาณบ่ายโมงครับ ถึง
โอ้โห
ประมาณหกโมง
ว่า
ครึ่งๆ
อืม
บ่เกินนั้นนะครับ
นี่อยากว่าขายจิ๊บช็อปไปเลย
ทุกคนก็มีความหวังและความฝัน
อ่านี่ อันนี้ นี่นี่นี่
มันยินได้บ่
นะ
มันยินได้บ่
ไม่
ยาดม
เอาบาทู
นี่ไปที่เที่ยวเลย ไปที่อ้าว
อืม
พ่อพอกินได้บ่เนี่ย
แซลมอนฟิ
ได้
ได้
เลยไปกินน้ำ
เสียงตัวนี้มันเป็น
ท่านเหรอ
เมืองเขา
ไม่ใช่ ไม่ยังเหรอกินแบบเวียนหัวเนี่ย
แซ่บ กินไปเลยบ่
เพราะอีสานมันคืออย่างไร
อัลมอนด์
โอ้อะไรอ่ะ
สติ๊ก อืมเจ้าเขาตอกแจก
อุ้ย มันมันเขาตอกเปียก
อัลมอนด์สติ๊ก นี่มันเขาได้ปะ
โอ้ย ว่าไปอะไรนั่นบ่ อื่นเด้
แอบเลย
โอ้ขนมลุงที่มึง
อัลมอนด์สติ๊กยังไง ไม่บวกฝรั่ง
โอ้ย
พักผ่อนนอนอิ่มๆมื้อหนึ่งครับ มื้ออื่น พ้อกับพี่น้องทางอำเภอวานรนิวาสครับ จังหวัดสกลนคร แล้วก็มาอำเภอโพนทองร้อยเอ็ดครับ แล้วก็ ออกจากร้อยเอ็ดก็งานวัด หลวงพ่อปากแซงครับ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี บรรยากาศยามค่ำ กำลังสิมืดครับ พ่อชิตะ
ก็ซื้อไม่หรอก
กำลังมา
ซื้อไม่ได้ว่าจะรับบ่อยู่
อืม แม่แซ่บแซ่บแซ่บ
แล้วก็เดียวกัน
ตัว ไปน้ำหลาก็บ่หมาน
ให้มาเบา
ถึงน้ำโพด
ไหลบ่ได้เนาะ
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกหม่องทุกบ่อนครับ
ไม่หน่อยแนม
ฝากติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ
เบิ่ง เบิ่งลูกแล้วไหม
ทางเพจเป็นพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ
ซ้ำเขากำบ่
ทองขาว
ไหลไปเลย
ตอนนี้เพจ ห้าแสนหนึ่งหมื่นครับ
ก็ไหลบ่ได้แล้วเราต้องของจริง
ผู้ติดตาม ไปก็ YouTube ครับ อาพี่ทองขาวมา
ตกลงว่ามือว่าเป็นไงครับ
มาเร็ว
ลงมาบ้าน
แม่จำ
เรา
ไปหน้า
ได้
อะไร
เจ้า
บ้านแม่
โดไปใส่
แม่นแต่ว่าเราก็ทำหาหนูอยู่แล้วบอกว่าหนูพอกันอยู่บ้านน้อยแถวเลยจ้า แต่ว่าบ้านเรานั่น เราเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศแต่ว่าอันไปเฮือนเราน่ะเป็นเฮือนแม่เรา
เขาก็ไปขึ้นนี่เลย
เอาเป็นยังไง
เปล่า
เออหนูพาโทรไปหาเราก็ได้เห็นบ่โทร
เป็น
บ่ทันได้บอกอย่างว่าบ่เรืออยู่
ก็อยากให้พอไปนำ
ไปอะไป
ไปเราเข้าเดียวกัน
บ่
บ่น้ำบอกพี่
เอ้ามืออื่นเขามาเล่น
เฮ้ยนี่รู้เดียวที่บอก
เดี๋ยว มืออื่นเขามาเล่นอยู่โพนทองเนี่ย
เฮ้ยฮะมืออื่นนี่ไงมืออื่นไปสกล
ยี่สิบแปดนั่นสกลนะโพนทอง
สกลโพนทองปากแซง
อืม อืมเจ้าเหลือเบิ่งมา จากโพนทองเหรอเขาไปไหน
มานี่
ปากแซง
สกลโพนทองปากแซงอุบลมีหน้าตาไหม
อืม
อ่ะมันก็ขึ้นว่าตำบลพะลาน
พ่อให้อาจารย์ก็ต้องไปคุ้มเข้มไป อืมเขาหูกัน
โอ้ย
โอ้
ตำบลพะลานเดี๋ยวมันตำบลหน้าตาล
พระลานอยู่หน้าตา
โอเค
ไม่เคย ยูทูบเบอร์เนี่ย
ยูทูบเบอร์เงียบคือไปทายไก่แต่พอเอ้ย
ฮัลโหล เออ
เออ
เออมากินอันนี้
เออมามา
เดี๋ยวเห็นหมู่บ่ก่อนนั่นน่ะ
หมูหายอภัยแล้ว
เฮ้ยเพื่อน เออเพื่อน
หายอภัยแล้วเร็วๆมา
เออเพื่อนเอก
มาพี่อุ้ยเพื่อนเอกเพื่อน
เพื่อนเอกมาพี่
เออเออเออ
เราตั้งเตาไหม
เพื่อน
เอ้ยเขากินหมูกระทะให้เพิ่นเบิ่งเลย
ที่บอกว่าสองเอกนั้นพากันปล่อยปูหนีบมีหยังกันไปทั่วทีบโอ้ยไม่หน่อยว่าปูนี่มันเข้าห้องน้ำบ่
คือสิกล้ากินอยู่ติ
มันเข้าห้องน้ำบ่
เออ
เข้าอ่ะ
หา
เข้า
บ่บ่รู้
เบื่อ
มันพากันเอาอีกระปูเขาไปไว้ในห้อง
มันขึ้นมันถูกดึง
มันย่านมันนั่น
ปล่อยมันไตไปทั่วทีบทั่วแดนแล้วก็ไปหนีบฮอดอันอิหยังพ่อใหญ่
เออ ไปหนีบฮอดหำไอ้
พ่อ กินน้ำแหน่
เขาก็กินหมูกระทะเอาไปขอซื้อไว้อย่างบางๆ
เอาใส่หมูกระทะ
เนี่ย
เออกินไปแม่
เออ
แต่ว่าเฮาสิไล่สด
ไล่ ก็ไล่ชุดไปน้ำก็คุยไปน้ำ
บ่
เขาตั้งหมอจุ่มปะ
เราจะเริ่มไลฟ์กี่โมงคะ
จุ่มหมอปะ
เนี่ยเจ้าหมูกระทะเสร็จก็
หมอเอาจุ่ม
จุ่มอยู่ปะ
กินเลย
ถ้าหมูกระทะเดี๋ยวก็กินเลย
กินเลยก็ไล่ อืม
กินเลย
เฮ้เพื่อน
กินแล้วก็ไล่ชุดไปน้ำ
โอเค
แมงวัน
กินแล้วแล้วคนไร สองทุ่มก็อยู่สองทุ่มน้อย
โอ้สองทุ่มนะคะพี่น้องช่อง
พ่อแม่
ช่องพ่อแม่
ส่งแม่พอ
ฝุ่นช่องพ่อแม่
ได้ไปเลยได้คุยน้ำมันไป
บอกอยู่ไกลๆมาพี่ มาพี่
พ่อพ่อจับเจอ
มาแม่ลูกพี่
ยุบแล้วเนี่ย มันใครเนี่ยหายใจ
ว่าให้อภัย
แม่อีก
คล่อง
แล้วเร็ว
มือท้องมือก็คือเอง
เนาะ มอเยอะหน่อย
หืม
ไปไปอยู่หุ่นช่องไฟแค่แนวดิ
โอ้ย
มันอยู่ในหายใจยังไง
เจ้าจะเอาท้องมานำดิ
จำคนท้อง
แม่น้ำผู้ใดเนี่ย
น่าแม่
กินได้ปะ
กินโลด
ไม่หมด
น้ำเก๊กฮวยดิ
บ่น้ำส้มโซยุ
ไปกินเลยน้ำมันยังไง
พออีกข้าตอน สีเกตไป แม่ซื้อราชบุรี
ไปไปซื้อมาจากรัตนบุรีบ่
มา
ขอจักเพลงในเรื่องพ่อมาแรง
แม่
ว่าโอเอเนาะ โอเอนี่
ขอบคุณพี่น้อง เอฟซี
ต้นฉบับแล้ว
แฟนคลับ ทุกหม่องทุกบ่อนครับบังเอิญพ้อกัน
โอเอรัตนบุรีเนาะ
มันมาหยังเถิงลงข้างล่างจังนางมวน
อยู่สนามกีฬา อำเภอวานรนิวาสครับ จังหวัดสกลนครครับ
นี่จังในสัตว์คัสมาธิ
ดูแม่
เอาพ่อ พ่อเอาหนีจากข่อยนี่
ต้องกินแหมกินหมูกระทะ
บ่เหลืออยู่สองคำ
ขอบคุณทุกกำลังใจ
ให้เราจำสักครึ่ง
เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิป
โอ
พ่อปลาซิวมา
หน้าครับ
้
ขอให้ร่ำๆรวยๆ
สวยเลยแม่แก้ม
สุขภาพแข็งแรงครับ โชคลาภ
เป็นน้ำอยู่
หมกปลาซิวเป็นอาหารที่ข่อยมัก
เงินทองไหลมา
นี่
ที่สุด
เทมาครับ
พี่น้องสนใจ
ในชีวิตข่อยเลย
จะมี
ฝากติดตามหน่อยเด้อครับ
แนวที่ระลึกอันใหม่
ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับสวัสดีครับ
บอลหนูหนูสิเฮ็ดให้เบิ่งก่อนว่า